เสีย แม่บอกว่าได้ยินดิ
กระดาษใบขาววางในโลงนะคะ ทำบุญต่ออายุนะคะ ใส่เงินลงมาในโลง
ที่จะมาเบียดเบียน
อยู่ที่ตัว
และครอบครัวข้าพเจ้า ไม่มีเชื้อสายจีนเลยสักเสี้ยวแต่ก็อยากมีเอี่ยวกับเขาด้วยนะคะพาน้ำฟ้ามาเที่ยวริมเขื่อน ลาด ประชาพัฒนานะคะที่ราชบุรีก็ มาตอนที่แบบกำลังแดด เปรี้ยงๆเลยนะคะ
มันมีอะไรให้สนุกบ้าง
มันก็ขึ้นอยู่กับหนูว่ามันจะสนุกไหมเพราะว่าความสนุกมันก็อยู่ที่ใจนี่แหละค่ะ ถ้าใจหนูสนุกเวลาหนูมาเที่ยวมันก็จะสนุก
อยากว่ายน้ำมากกว่า
ฮะ
อยากว่ายน้ำ
พ่อว่ามาตอนเย็นบรรยากาศจะดีเนาะอยู่ในตัวเมืองราชบุรีเลยล่ะค่ะไปหาร้านของ
โหแม่มันแทบไม่มีของกิน
อะไรนะคะ
รู้งี้ไปตลาดเจเจดีกว่า
มันต้องมาตอนกลางคืนจริงๆนะ มาถ่ายรูปแบบสวยๆแต่ว่าเนี่ยจะเห็นว่า มีโอ่งยักษ์ กับมังกรคู่เนี่ยตั้งตระหง่านการอยู่อย่างเงี้ยค่ะ น้ำฟ้าถ่ายรูป1 2 3พร้อมกับขวดกาแฟ3 ดอกนะฟ้าอันนี้3 ดอก 3 ดอก แกะเราเสียบจุดที่2ไปก่อน3 ดอก ค่ะเทพเจ้าแห่งโชคลาภไฉสิงเอียะขอให้หนูมีโชคมีลาภเยอะๆสาธุ
แต่เขาอะไร
เก็บได้เลยค่ะเอาแม่ออกได้ค่ะพวกเราเนี่ยไม่ใช่เชื้อสายจีนแต่ว่ามาแล้วนะคะเราก็ต้องเคารพนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือนะคะที่คนจีนนับถือนะคะเราก็ต้องเคารพสักการะด้วย แต่ก็งงๆก็จะมีจุดที่1จุดที่2จุดที่3นะคะจุดที่4มีประตู1ประตู2 จำได้เทพเจ้าองค์เดียวตอนไปไหว้
นั่นแหละสิ
เทพเจ้าไฉซิงเอียะเทพเจ้าแห่งโชคลาภหนูจะถามเขาเรื่องอะไรถ้าหนูอยากดูดวง
เรื่องหนูสุขภาพเป็นไง หนูจะเจอโรคอะไรหรือเปล่า
เลขอะไรคะ
เลข2
อันนี้28โอ้แม่ใบสีขาวเลย เอามาแล้วจอ
พอแล้ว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  1
1 สอง
2 3 1
โอ้หนึ่งก็เหมือนของแม่เลยไม่ต้องดึงก็ได้ค่ะมาอ่านใบเดียวกันก็ได้เอาไว้คนอื่นด้วย มา 1 2 3มีแฟน
ก็เหมือนไม่มี
ห่าง
ห่างหายหายแต่ถึงยังไง
ก็แค่ห่างกายแต่ใจไม่ห่างนะจ๊ะ ไปค่ะ
ไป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 
ไปต่อไปต่อ
แม่ดูสิมันมีซุ้มอาหารเต็มเลยอ่ะ
มีซุ้มอาหารแต่ว่าเขายังไม่ได้ขาย
โอ้ยแม่หนูอยาก
ได้ยินเสียงตีกลองด้วยนะคะแต่เขายังไม่ขาย
3 บาท
ลูกชิ้นย่างไม้ละ3 บาท
ไป
จะมีร้านค้ามีคนช่วงกี่โมงอะคะป้า
ตอนเย็นลูก
ตอนเย็น
4-5 โมง
ก็มีแล้วใช่ไหมคะ
แม่เราน่าจะมากี่โมง
ไม่เป็นไรค่ะ
ลูกสาวเหรอ
ลูกสาวค่ะ
ทำไมหนูยังดูเด็กมากเลยอ่ะ เฮ้ยหนูดูเด็กมากเลยอ่ะ
ทั้งหมดเท่าไหร่จ๊ะ
40 ลูกนึกว่าพี่กับน้องเมื่อกี้เนี้ย
ขอบคุณค่ะ
หน้าเด็กมากเลย
เสียมหน่อยแม่ มาเสียมน้อย
แต่ลูกชิ้นป้าเลยนะ เป็นแบบ อันนี้นะคะพวก อะไรมัสเมโล่ พวกมัสเมโล่แล้วพี่เขาก็จะเคลือบช็อกโกแลตให้
พิซซ่า
โอ้ <laughs> พิซซ่าเหนียวแล้ว เราหลบแดดนะคะทุกคนข้างบนมันร้อนมากก็เลยเอาลงมาเดินข้างล่าง หลบแดด
ไม่มีคนเลย
ไม่มีคนเงียบสนิท
หนูอยากให้อาหารปลามากเลยเนี่ย
ปลาอยู่ตรงพื้นบันไดเลยอ่ะ โอ้ปลาดุกตัวเบลเลอร์เลยพ่อ โอ้โห ปลาตะเพียนเยอะมาก โอ้ จับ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 เลย มัน ปลาตะเพียนเยอะมากเลยค่ะทุกคน ปลาเยอะ
เขาเลี้ยงไว้เหรอ
มันมาหลบร้อนด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะ หรือว่าตรงนี้มันเป็นที่ให้อาหารปลาอยู่แล้วปลามันก็รู้ ไว้ใกล้ๆเราให้ใกล้ๆเราไม่ได้เปียกนะคะ
แม่ป้าเขาบอกว่าพอ ให้อาหารปลาเสร็จแล้วให้เอาไปคืน
จ้ะ
ถ้าหนูลองเทหมดเลยอะ
ก็เทจากอันนั้นด้วย
หนึ่งสอง
อาเท โอ้
ไปแล้ว
โหนี่คือปลาตะเพียนไม่เคยเห็น เยอะขนาดนี้ปกติไปเจอเวลาไปให้อาหารปลานะคะก็จะเจอแต่พวกปลายี่สกปลาสวายปลาอะไรพวกนี้แบบตัวใหญ่ๆอ่ะไม่เคยเห็นปลาตะเพียนเยอะขนาดนี้เลย ตรงนี้เป็นห้องสมุดนะคะเขาให้แบบว่ามีโต๊ะนั่ง
แม่อันนี้รุ่นไหนเนี่ย
อ่านหนังสือด้วย จำที่จอดรถไม่ได้ ก็ ตอนนี้นะคะทุกคนเรามากินข้าวที่ร้านควันฟืนใครจำได้ที่หนิงเคยถ่ายคลิปป้านะคะ ก็ถึงแล้วนะคะร้านควันฟืนคุณป้าเล็กนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
เริ่มต้นอยู่ที่9 บาท
9 บาทค่ะ
ทุกอย่างเลยหรือเปล่าคะแล้วไม่คิดที่จะขึ้นบ้างเหรอคะป้า
ทุกอย่าง9 บาท อ๋อไม่ขึ้นแล้วลูก9
เล็ก
บาทตามรอยพ่อหลวงจ้ะ
ใหญ่โฟ9 บาท เต็มถ้วยเลยก่อนหน้านี้ป้าทำงานอะไรอะคะก่อนมาจะมาขายของ
อ๋อ ป้าเก็บของเก่าลูกแล้วลูกสาวป้าก็ท้อง เขาอยากกินก๋วยเตี๋ยวเริ่มต้นที่เขาท้องเขาอยากกินก๋วยเตี๋ยวป้ามีตังค์12 บาทหนู เขาหิวน้ำป้าก็ไปซื้อน้ำ รถก็เสียจูงรถขึ้นมา ป้าก็เหลือตังค์9 บาทเขาบอกหนูอยากกินก๋วยเตี๋ยวแม่หนูอยากกินน่ะแล้วก็บอกไม่รู้เหมือนกันนะเขาจะให้เราหรือเปล่านะป้าก็ไปซื้อเขาบอกขอซื้อก๋วยเตี๋ยวขอน้ำกับเส้นแค่นั้นแหละป้ามีตังค์อยู่9 บาทซื้อน้ำแล้ว3 บาทเขาไม่ให้เขาไล่ก็ไปไปมึงไปขอที่อื่นกูไม่ขายให้มึงหรอก
มันตั้ง2 ปีที่แล้วตอนนี้ป้าก็ทำร้านใหม่แล้วทุกคนร้านป้าใหญ่ขึ้นแล้วมีโต๊ะนั่งมากขึ้นนะคะสวัสดีนะคะป้าไม่ได้มาเจอป้า2
สวัสดีค่ะ
ปีตอนนั้นหนูมารีวิวครั้งแรกแต่ตอนนั้นป้ากำลังแบบดังมากมีคนมาเยอะมากเลยพวก YouTube นะ
ค่ะ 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 อยู่สายในลูก อันนี้สายนอก
แล้วอย่างนี้คือทำไมถึงย้ายมาอยู่ตรงนี้ได้แล้วคะป้า
อ๋อตรงนู้นเขาขึ้นค่าที่ลูก เขาเรียกเราแพงเดือนละ15,000 5,000
อันนี้ถูกกว่า
อันนี้ถูกกว่า
แล้วป้ามาเจอตรงนี้ได้ไงอะคะ
ก็ช่วงนั้นเขาตรงนั้นเขาให้รื้อ กระทันหันเลยหนูเลยไม่มีที่ไปก็เลยตะเวนไปอยู่วัดได้10 กว่าวัน หลวงพ่อให้2 ปีแต่ผู้ใหญ่บ้านกรรมการไม่ให้ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะทำเอาไว้ทำธุระ ก็เลยไปปลูกตรงนู้นแล้ว ก็ต้องรื้ออีกรื้อบางของหาย ป่าจะมาตรงนี้ ก็เหลือไม่เท่าเก่าแล้วหนู
อืม
ได้คุณตั๊ก แล้วก็ได้ หลวงพี่วัดถ้ำจำปาทองมาช่วย
อ๋อ
ถึงได้มีหลังนี้ไม่งั้นก็ยังแย่อยู่หนู
ที่อยู่ดีๆเขาขึ้นเขามีเหตุผลไหมคะ
เขามีเหตุผลไหมเขามีเหตุผล
อ๋อ
เขาก็จะให้ป้าไปเป็นแม่ครัวเขา
อ๋อ
เขาก็จ้างเราเดือนละ5,000เขากับเราเขาเอาใส่ขายตรงที่เขาเนี่ยแต่เรากำเนิดที่ว่าเราก่อสร้างมาแล้วเขาจะเอาตรงนั้นให้เรามาเป็นแม่ครัว
อ๋อเหมือนว่าจะเอาที่ที่เราขายของอยู่ที่เราเช่าเขาขายของ
ใช่ใช่
มาจ้างเราอีกทีเป็นแม่ครัวเขาจะขายที่เดิมแต่ว่าตอนนี้ถ้าใครอยากจะมาเยี่ยมป้าเล็กนะคะมาแวะกิน
ใช่
อาหารตามสั่ง9บาทเหมือนเดิม
จ้ะ
นะคะยัง9บาทเหมือนเดิม
ทุกอย่าง9 บาทเหมือนเดิมลูก
ถึงที่ใหม่9บาทเหมือนเดิมนะคะเปิด
จ้ะ
GPS มาได้เลยร้าน ควันฟืนป้าเล็กนะคะก็จะขึ้นเลยมาง่ายด้วยหนิงว่ามาง่ายกว่าเดิมเยอะด้วยค่ะ
ไม่มีปิดลูกขายทุกวัน2 โมงไปถึง5 โมงเย็น
2 โมงไปถึง5 โมงเย็นนี่คือ9บาท ได้เยอะอยู่นะน้ำตกหมูแล้วก็ก๋วยจั๊บถ้วยหนึ่งยำสามกรอบยำหมูยอ ก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บ
ปิดเสียง
มาช่วยป้าซื้อมาอุดหนุนป้ากันนะคะผ่านไปผ่านมายังแวะเข้ามาได้อีกนะ ของหนิงก็ครั้งที่2แล้ว ตอนที่กลับมาจากที่ ริมเขื่อนอะหิวข้าวนะคะหาร้านของกินแล้วล่ะค่ะ แล้วก็นึกถึงร้านป้าเล็กเลยก็เลยมาที่นี่เลยนะคะทุกคน แวะเวียนกันเข้ามาได้เหมือนเดิม มาอุดหนุนป้ากันเยอะๆนะคะป้าเขาย้ายที่ใหม่แล้วตอนแรกเดินเข้ามานึกว่าเป็นที่เก่าเราก็จำไม่ได้ <laughs> ว่าอันนี้คือที่ใหม่
เมื่อกี้นั่งตรงนี้ใช่ปะ นั่งอยู่มุมนี้เลย
<laughs> มโนไปเรื่อยเลย อันนี้คือที่ใหม่9 บาทอะเหมือนแบบว่าเราสามารถที่จะกินอะไรได้หลายๆอย่างรวมกันนะคะได้กินเป็นสิบสิบอย่างอะป้ามีกับข้าวเยอะ อันนี้ยำสามกรอบเนี่ย แต่น่าจะเป็นยำกรอบเดียวเพราะว่ามีแค่ปลากรอบอย่างเดียวนะ ก็อร่อยค่ะรสชาติยำป้า
ประมาณนี้
เราว่าอร่อยนะ เนาะ อ่อนเผ็ด ใครชอบกินเผ็ดก็น่าจะสั่งป้าว่าเอาขอเผ็ดๆหน่อย อันนี้เป็นยำหมูยอก็ป้าก็ใส่หมูยอแล้วก็ผักกาดขาวมาแล้วก็จะมีหัวหอมแดงนิดหน่อยนะคะ น้ำตกหมู
อันนี้เทใส่หนูเพราะว่ามันเยอะ
อุ๊ย
พี่ครับผัดไทยไม่ได้นะครับ
เหรอครับอ๋อผัดไทยไม่ได้อันนี้ผัดกะเพราอันนี้ผัดกะเพรา ปู9 บาทจานใหญ่จังละ <laughs> ป้าใส่ลูกชิ้นมาหน่อยนึงนะผสมลูกชิ้นมาด้วย จานใหญ่อะ น้ำฟ้ากินอิ่มอะเรากินอิ่มแล้ว9 บาทเนี่ย <laughs> มาร้านป้ากิน9 บาทอิ่มแล้วโอ้โหจานเบลอเลย
อันนี้9 บาท
9 บาทค่ะจานใหญ่ไหมลูก1 2 3 4 5 6 9 1 9 9 2 8 9 3 27 9 4 3 6 9 5 4 5 9 6 5 4 6 จานยังไม่ถึง100เลยค่ะทุกคนของขึ้นนะทุกคนของขึ้นเยอะมากหนิงขายของอ่ะหนิงรู้ว่าของมันจะขึ้นยิ่งหมูยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้น ป้ายังขายราคาเดิมเพื่อลูกค้านะคะลูกค้าของป้านะคะสำหรับคนที่ งบน้อยนะคะอาจจะแบบ เป็นคนที่แบบหาเช้ากินค่ำบางทีรายได้ก็ขาดมืออย่างเงี้ยป้าเขาก็ถือว่าช่วยเหลือกันนะคะป้าเองก็ไม่ได้แบบว่าร่ำรวยหรือแบบอะไรมากนะคะแต่ว่าป้าเขาทำด้วยใจจริงๆอันนี้หนิงบอกเลยการขายของของป้านะคะ ที่ป้าเขาทำเร็วเนี่ยบางอย่างป้าเขาก็ทำไว้แล้วนะ ป้าเขาทำไว้แล้วนะคะแล้วก็แบบสามารถที่จะแบบ ตักใส่จานได้เลยแม่หนิงกับพี่ฟ้า
ก็ขอตัวลาไปก่อน
ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันอีกคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย